ตำรับรักจากยายใบ ตอนดอกกรรณิกา สมุนไพรแห่งจันทราและสุริยะ
บุ้งกีเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น แล้วพบว่าเจ้าตัวเล็กนอนตัวซีดเผือดตัวเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง
ไม่ใช่แค่ป่วยธรรมดาแล้วมั้งเนี่ย เหมือนพลังชีวิตกำลังจะมอดลง โอ้โอไม่เป็นอะไรนะ
บุ้งกีรีบอุ้มเจ้าตัวเล็กพาไปหายายหลังบ้าน
ยายคะ ช่วยดูทีค่ะ เจ้าตัวเล็กเป็นอะไรก็ไม่รู้
วิญญาณแห่งไฟเหมือนกำลังจะมอดดับ เราต้องรีบเติมเชื้อไฟด้วยหัวใจแห่งพระอาทิตย์เดี๋ยวนี้
โอ้โอ้พลังวิเศษของหนูทำงานแล้วค่ะยาย นี่มันดอกกรรณิกา ทำไมต้องเป็นดอกนี้ล่ะคะ
มีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีนางฟ้าองค์หนึ่งได้มาจุติเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีและได้พบรักกับพระอาทิตย์ต่อมาพระอาทิตย์ปันใจให้กับหญิงอื่นนางฟ้าก็เลยตรอมใจพ่อของนางฟ้าได้ทำพิธีเผาศพและเมื่อเก็บกระดูกก็พบว่ามีดอกกานิกางอกขึ้นมาจากกองขี้เถ้า ดอกกานิกาจึงบานในตอนกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะเจอกับแสงอาทิตย์ที่ทำให้เจ็บปวด ดอกกานิกาถือเป็นไม้มงคลนะที่นำความสุขความเจริญมาสู่บ้านเรา
ดอกเล็กๆสีขาวก้านสีส้ม สวยจังเลยนะคะยาย ถึงเรื่องเล่าจะฟังดูแสนเศร้า แต่จริงๆแล้วสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้าบุ้งกีรู้ไหมจ๊ะส่วนต้นของเขาสรรพคุณช่วยแก้ปวดศีรษะ ใบบำรุงน้ำดี ส่วนดอกแก้ไข้แก้ลมวิงเวียน และรากยังแก้ท้องผูกบำรุงธาตุบำรุงกำลัง และยังบำรุงเส้นผมให้ดกดำได้ด้วยนะจ๊ะ
บุงกีรีบเอาดอกกานิกาลงในหม้อยาได้แล้ว ยายจะเสกเวทมนต์แล้วล่ะ อ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะเจ้าตัวเล็ก
ทันทีที่ยายป้อนยา สีขนของเจ้าตัวเล็กก็เริ่มไล่เฉดกลับมาเป็นสีส้มสดใส มีประกายวิบวับ
กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะ เจ้าตัวเล็ก
เห็นไหมล่ะลูกแม้แต่สิ่งที่ร่วงโรยหากเรารู้คุณค่ามันก็มอบชีวิตใหม่ได้เสมอ
จริงด้วยค่ะ ยาย แต่หนูก็ยังมีคำถามนะคะ ตอนที่ยายเสกยา ทำไมถึงมีเงาสิงโตขึ้นมาด้วย
นั่นนะสิยายก็ยังต้องหาคำตอบต่อไป
เรื่องเล่าดอกกรรณิกาจบแล้ว พบกับบุ้งกี่ในตอนต่อไป เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
ตำรับรักจากยายใบ
ตำรับรักจากยายใบ